ทดสอบสองสามสี่เช็ควันทูเช็คเช็คทดสอบสองสามสี่เช็ควันทูเช็คเช็คทดสอบเช็คเช็คกับสิบประมาณนี้แหละครับพี่นี่ก็คือว่ามานีวะไ้ต่อออมอนิเตอร์ออกออกหนึ่งออกสองก็ไม่นะ ดีว่าให้มากันมาหนิครับผมอันนี้เ้องสามาทิติไรนะครับพี่อาบอกบอกว่าบอกไอ้นี่จจดินมบอลรู้วนี่หนิตัวนี้ห้องสามารถทิดดดตดเป็นมอนิเตอร์ได้วเบดเลยครับพี่ใส่เป็นซับปุ๊บก็ได้หรือพี่ีิใส่เป็นออกหนึ่งออกสองอกสามก็ได้ก็แล้วแต่พี่สมมุติอันนี้เพว่าตัวหนึ่งอาจจะต้องแค่สองตู้ว่าะท่านี้ยังไ้ต้องบอกอธิบายเรื่องเขามมมิกว่ามาหนิ ได้ไน่ครับเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวให้พ่นต่อแล้วครับโอเคให้พ่นต่อแล้วก่อนในผมจังสีไอ้มีเข็มบ่พวกนี้พูมหน่อยเนี่ยมีเข็มมะเนี่เข็มเข็มนี่หลับเรยหล้อยแ นี่วันนี้เช็คป่ะนี่มอนิเตอร์นี่ว่าเขาใจเลยมอนิเตอร์นดิดดดอันนี้สามารถเล่นได้ให้เบ็ดเลยเดี๋ยวผมสิเล่นเป็นเดี๋ยวลองเล่นออกกอนนะครับเพื่อนมีซับคุบอีกว่าซับคุบหนึ่งคุบสอง mà chick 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 เจ็คเจ็ดทดสอบโอ้นี่โอออกมอนิเตอร์ครับตอนนี้นี่มอนิเตอร์แล้วนี่แมนครับผมมอนิเตอร์ตัวนี้ตัวนี้เมื่อกี้ครับตอนนี้ผมต่อเข่าหนึ่งสองตัวเข่าหนึ่งสองตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นซีสามซีก็คืออืมเข้าใจเจ็ดเจ็ดเจ็ดว่าจ็ดเจ็ดหนึ่งเออสองก็คือเข่าสองตู้ละเนาะเจ็ดเช็ดเช็คใช่ผมมีสี่ตู้นะท่านเออมีสี่ตู้ไ่มครับพี่พี่สามารถพ่วงจากตัวนี้ได้เลยโอ เพิ่นสามซีนี่สุดว่าเกลียวบอกสามซีนี่ในอนาคตยังไงขับนี่ต้อามาให้มอนิเตอร์นักดนตีพี่กับมาตัวสามซีนี่จังมาเอาสามซีนี่นนะครับพี่เขาก็มากดอร์มองยี่ห้อซับกุปปุ่นเออบอกกินอ่ะสามซีนี่ครับมันจะมาออกที่นี่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองให้มันเดี่ยวกันนะครับเปิดเครื่องเสียงนล้ำกันได้เปิเพิ่นเสียงเพลงเนาะได้ครับเดี๋ยวผมขอลองไอ้ กดีอ้ายบอกเคยบอยิงดีหักเอาเป็นเจ้าเคย